อันนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยพี่
เหมือนกันหมดเลยแต่คนละสีเหรออันนี้คือสีอ่อนกว่า
ใช่ สีใช่สีเดียวกันหมดเลยพี่จริงๆคือสีเดียวกัน
มอนอะไรเอ่ยมอนเซล่า
อะคูมินาต้าครับ
อะคูมินาตาอาโบ
ใช่หรือว่า
เอ๊ะทำไมอันนี้มันออกเป็นสีอย่างนี้วะสีออกเหลืองๆอ่ะ
ใช่ครับเหมือนมันจะออกแต่ว่ามันจะไม่กัดสี
ยังไม่กัดสีเนาะ
ใช่
อันนี้ฮาฟครึ่งเลยเนาะ
ใช่
แต่ก็มีรู มีอ๋อมันเป็นอารมณ์ภูฉลุอะเนาะ
ใช่ครับ
มอนเซล่าแบบภูฉลุอะนะ
แต่ว่าใบมันจะเป็นกำมะหยี่ถ้ามันโดนไฟใช่มันจะออกกำมะหยี่
อืม เออเนี่ยตรงนี้แสงได้ ยังไงเนี่ยอันนี้เปิดยังไงครับเนี่ยกี่บาทเนี่ย
อันนี้3,500ครับ
3,500แล้วอย่างอีกสองกระถางเนี่ย
ใช่ อันนี้2,500ครับ
2,500
4,500ครับ
4,500เพราะใบจะโอ้สีขาวด้วยเนาะ
ใช่
ขาวนี่ขาวสดเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืม รูสวยวะเนาะเออรูสวยเลยอ่ะ
หรือว่า
อืม ภูมินาต้าเหรอ
ใช่ครับบางคนก็เรียกว่าลาเนียต้าครับ
ลาเนียต้าแล้วแต่ใช่ไหม
ใช่
เออพี่ไม่มีความรู้เลยว่าไงแต่สวยดี
เพราะว่า จริงๆอะมันคือลาเนียต้าแต่ว่าคนไทยที่เอาเข้ามาคนแรกเขาเรียกอาคูก็เลย
อืม ตามนั้นเลยใช่ไหม
ตามอาคูมาหมด
ต้นใหญ่นะอันนี้ต้นใหญ่นะ
ใช่ตอนนี้7,000ครับ
อันนี้7,000หลายใบเลยเนาะ อืมพี่ว่าลายสวยนะ อันนี้คือขึ้นเถาเหมือนกันใช่ไหมจับเลยนะ
ใช่ครับ
ขึ้นเถารากเดินดีเนาะรากเดินดีเราก็ด่างลงหมดเลยเอ้ยมียอดด้วยนี่ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 7ใบแล้วก็หลอดหนึ่ง
ใช่
ประมาณใบละพันนะเนาะประมาณใบละพัน
ใช่
แล้วก็ใบนี้
อันนี้เป็นตัวนี้เป็นด่างเหลืองครับ
ด่างเหลือง
ใช่ตัวนี้เป็นด่างขาวตัวนี้เป็นด่างเหลือง
อืม ตัวด่างเหลืองก็สวยนะ
อันนี้ใบใหญ่อันนี้เป็นไม้ตอครับ
แล้วก็เหมือนมีรูตรงกลางแล้วด้วยเนาะ
ใช่
มีตรงกลางอะไรแล้วด้วย
มันจะคนละรูคนละอย่างกับภูฉลุครับ
คนละแบบกันหนึ่งใบกับหนึ่งยอด
หนึ่งดอก
ใช้อะไรเอ่ยเป็น มะพร้าวสับ
มะพร้าวเพอร์ไลท์ครับ
แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็มีออสโมด้วยหน่อยหนึ่ง
ครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ
นี่2,900
2,900หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งหลอดด่างเหลือง
ตัวนี้เป็นด่างใช่ ด่างเหลืองครับนี่ไวโอลีนครับ
ทาง หาแสงหน่อยนะแต่เกียบพี่ดูข้างๆพี่นึกว่าไอ
ใบใหญ่
อะไรวะโดมิติคุ้ม
อ๋อ
ตะกี้เพราะว่าไม่เห็นรอยหยักตะกี้ไง เออแต่ลายสวยนะ เออลายสวยมาเลยนี่พร้อมกับผลเลยนะ <laughs> โคตรธรรมชาติเลยนะโคตรเรียวเลยนะ มีใบใหม่หนึ่งอันมีหลอดแล้วก็ มี หนึ่งใบใหญ่เต็มๆที่ ด่างลงก้านเหมือนกัน ยังไงเอ่ย ใบนี้ยังไงเอ่ย
อันนี้7,000ครับ
ประมาณฟุตหนึ่งเนาะเกือบครึ่งแขนเหมือนกันเนาะ
ใช่
<laughs> เกือบครึ่งแขนเหมือนกัน
ใบมันใหญ่มากเลย
เออใบใหญ่มาก
เหมือนมันกลายจะกลายร่างแล้ว
เออสวยสวย
อันนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ
ปลากายดาว
ใช่
ไอ้ใบนี้ชมพูได้ป่ะ
ใช่ใบใหม่ครับ
เออ แล้วมันมีกายหลายตัวนะ
ใช่ครับฝั่งซ้ายมีฝั่งนี้จะติดกายครับออกกายสามใบแล้ว
อืม ติดกายเยอะเลยนี่คือขาวแบบว่าขาวขาวแบบ มีเขียวติดอยู่นิดเดียว แล้วก็ก้านชมพูด้วยเนาะ กี่ใบเนี่ย2 4 6 8 4 10กว่าใบ
ใช่
10 12ใบ ชมพูนี่คือชมพูสวยชมพูติดกายเนาะ
ใช่ครับ
เออเกือบทุกใบเลยว่ะยังไงอ่ะขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้5,500ครับ
5,500โอราคาก็จับต้องมากขึ้นเนาะ
ใช่
มีทั้งกายแล้วก็ชมพูคือใบนี้นี่คือโคตร
เพราะว่าราคามันกาย
ตามตลาดอะเนาะ
ก็จะมีอีกราคาหนึ่ง ใช่
ต้นนี้ยังไงนะครับราคายังไงนะ
6,000ครับ
6,000 บาท
ต้นใหญ่ครับ
กี่ฟุตวะเนี่ยพี่ว่า3 ฟุตว่ะ เออแต่ก็เชื่อตีนะไม่ต้องเลยครับนะเนาะ มีเหมือนกับติด ด่างครึ่งกายครึ่งหนึ่ง
กาย ครับ
กายครึ่งหนึ่งแล้วก็มี อันนี้คือชมพูเลยเนาะเออสวยสวย ชมพูใหญ่เลย กระจายทั่วเลยวะนี่ชมพูเกือบทั้งใบเลยเนาะ ชมพูเกือบทั้งใบเลยอะ6,500
6,000ครับ
6,000ไอตัวตะกี้เท่าไหร่นะตัวเล็ก
5,500ครับ
5,500ก็ถ้าเกิดอยากได้ตัวใหญ่ก็ตัวนี้เลยเนาะใช้ได้เลยเนาะ6,000เนาะ
ใช่ครับ
คนละแบบแต่นั้นมัน
เป็นแม่ครับ
เออ
ยกยอดได้เลย
เออมันตั้งแม่ได้เลยป้าแนะนำหน่อยตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้บอนกระดาษก้านดำครับ
อ๋อบอกกระดาษก้านดำ
ก้านดำด่าง
แล้วด่างด้วยเป็นขนาดไซส์เล็กลงมาหน่อย
ใช่ครับ
แต่ลงโอ้แต่หลังใบนี่คือสวยสวยเหมือนเดิม
เป็นเส้นเลย
เออเป็นเส้น สองก้านเนาะ
กระดูกใช่ครับ
เออโอ้นี่แสงสวยว่ะเออได้ นี่คือด่างมาที่ก้านดำด้วยนะ ยังไงเอ่ยราคา
อันนี้7,500ครับ
7,500สองใบมีจำนวนหรือเปล่าหรือมีเท่านี้เลย
มีเท่านี้ครับ
มีเท่านี้เลยใครสนใจก็ทักมานะ ทักมาของซิปไกด์เหรอ
ใช่ครับของพี่ไกด์
ซิปไกด์นั่งเซเออสวยสวยขนาดกำลังดีบอนกระดาษ ด่างก้านดำเออซึ่งไม่ค่อยเห็นเนาะไม่ค่อยเห็น
ก้านดำใช่ครับ หรือว่าสนใจไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีครับอยู่ที่บ้าน
อ๋อหมายถึงถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับหรือว่าเล็กๆก็พอยังพอมีอยู่
แล้ว อ๋อลองทักไปอาจจะมีจำนวนอยู่
ใช่ครับ
ทักมาขอรูปกันก่อนเนาะได้ครับแต่อันนี้เท่าไหร่นะ7,500
7,500ครับแม็กซิมัม
คือใบใหญ่
ใช่ใบใหญ่มาก
ฟิโลเดนดอนแม็กซิมัมแล้วออกแนวยาวเนาะ ถ่ายไปก็หลบฝุ่นไป แม็กซิมัมกี่ก้านสองก้าน
ใช่เป็นไม้ตอครับ
อันนี้วางข้อเหรอ
ไม้ตอครับ
ไม้ต่อ เออแต่
ไม้ตอแต่แทงหน่อเลย
แต่ใบมันใหญ่จริงนะคิดว่าน่าจะใหญ่ได้กว่านี้อีกเนาะ
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้เยอะเนาะ
เยอะเลยครับ
เอออันนี้ยังไงราคายังไงครับเนี่ย
อันนี้1,900
1,900ราคาจับต้อง
ใช่เป็นไม้เขียวครับ
สองใบ แต่ว่ามันก็ใหญ่จริงนะ
เป็นไม้เขียวที่น่าสะสมครับเพราะว่า
เออมันไม้ใหญ่จริง
ได้ชื่อแม็กซิมัมเพราะว่าใบใหญ่มาก
อีที่ด่างขาว ราคาแบบว่า
ต้นร้อย
เออแบบ
อันนี้เป็นอีทิแชงการิล่าครับหรือว่าห่อเงินห่อทอง ราคาเท่ากันเลยครับ
อันนี้เท่าไหร่นะสามต้นร้อยเอาเท่ากันเหรอ
300 เท่ากันครับพี่
ไหนลองจับกันนะ อีที่ด่างขาวก็เผื่อว่าใครอยากลองเอาไป
ใช่ลองเล่นโตไปใบฉีกครับ
เล่นเนาะใครที่ยังไม่เคย เออใช่ไหมอีพีอะเนาะนี่ก็เริ่มไปเริ่มฉีกอันนี้ ห่อเงินห่อทอง
ใช่ครับหรือว่าอีทิแชงการิล่า
อ๋อเป็นตระกูลอีพีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ราคาเท่ากันเหรอ
มันอยากเกือบคล้ายเกล็ดมังกรเหมือนกันเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้โตไปมันจะเป็นห่อๆใช่ไหมล่ะ
ห่อๆอย่างเดียว
ที่มันแบบตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ถ้าเป็นเรื่อยๆไง
นี่ถ้าเกิดใครอยากได้อันเดียวทำไงอ่ะ35หรือเท่าไหร่ ไม่ขาย
35ครับ
ขายไปซื้อ300อะนะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลย
เอาไปลองเลี้ยงเล่นๆได้ครับ
เอาไปลองเลี้ยงเนาะ
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับ
ครับ
ลูกค้าท่านไหนสนใจไม้ด่าง
อ๋อ
ทักมาได้นะครับ ID Line ครับ 090
ID มา 090
064
064
6788
6788 ถ้าเกิดอยากมาที่ร้านมาที่
หรือว่า โครงการ6ครับประตู 2 เลี้ยวซ้ายนิดนึงเจอเลยครับ
โครงการ 6 นี่ซอย62ตรงนี้พอดีเลย
ใช่ครับ
ก็อยู่ตรงซ้ายมือ
หรือว่าทักมาปรึกษาได้ครับแบบ สนใจต้นไม้ใช่หรือว่าหาต้นไหนอยู่ให้ช่วยหาอะไรเงี้ยได้ครับ
เรื่องต้นไม้ไงนะ ได้เหมือนกันตามเบอร์โทรที่เป็นไลน์ตะกี้
ได้เหมือนกันครับ ได้ครับ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ